ไฮ้เยวิออกมารับหน่อย
ไป โทรใครโทรมา สวัสดีจ้า ยาย อย่าบอกนะว่าจะยกเลิกโยคะ
ไอ้จะไปยกเลิกได้ไงเนี่ยรออยู่หน้าบ้านแล้ว มาเปิดประตูหน่อย
จริงเหรอ เข้ามาได้เลยไม่ได้ล็อก ว่าแต่ว่าเตรียมตัวมาพร้อมเปล่า
โอ้ยเธอวันนี้เธอดูฉันซะก่อนฉันพร้อมมากเธอเห็นฉันแล้วเธอจะตะลึงตะลึงตะลึงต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 ึงเย้
ป้าที่โทครูปุดเธอนี่สุดยอดมากเลยอ่ะ
เคป่ะเนี่ยครั้งแรกในชีวิตนะเนี่ย
เลิศเลิศนี่นี่จริงๆถอดออกถอดออกดีกว่ามันจะเลิศกว่านี้
เมื่อกี้มันร้อน
อืมมันร้อนมันร้อนเดี๋ยวเล่นโยคะกันมันจะร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เออเออเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เก็บไว้เก็บไว้โอเคโอเค
โอ้ยเอาละเล่นได้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
work ป่ะ
work work เลิศ
เดี๋ยวขอดูก่อน
เลิศโอเค
พอทนนะ
นะ
อ่า
ทนได้ทนได้ เตรียมพร้อมนะ
คอร์สนี้ขายออกแน่
โอเค โอเคลงได้
เอ้
เป็นไงบ้าง
ย เอ้ย
เออ
แค่นี้ก็แทบตายแล้วเหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว
เออ นี่สบายไม่มีอะไรหรอกมันต้องเล่นไปเรื่อยๆมันถึงจะแข็งแรงไง
เออ สบายตรงไหน ตอนที่เราทำคลิปมันก็ต้องมีบทอีกนะนอกจากจะทำท่าเนี่ยนะ
โอ้ย
ยังต้อง
หมูหมู
ท่องบทอีกนะ
ไม่ต้องห่วง จัดให้
จริงนะแน่ใจ
อื
อยู่เขียนบทเองเหรอแค่นี้ไอ้ก็แย่แล้ว
ม ใช่ นี่ไงแค่นี้เอง
ฮะแค่นี้
เออแค่นี้แค่นี้
แค่นี้อ๋อ แค่นี้
ใช่
เขียนตำราเหรอวี เธอเธอจะบ้าเหรอ
ไม่ทำลาเนี่ยบทของเรา
ไม่ใช่น้อยเลยแล้วจะทำยังไง
เออเนาะ แต่ว่า เรามีวิธีการที่จะจำได้ง่ายๆไหม
โอ้คิดสิคิดสิ น้องชายเราไง
เออจริง
อีกแล้ว
เออเรามีน้อง
<laughs> คุณหนุ่มคุณหนุ่ม
มีครูหนุ่มเราต้องใช้เขาให้เป็นประโยชน์
อ่า ต้องอาศัย
อืมครูหนุ่ม
โอ้ย
สูงวัยดิจิทัลตอน เครื่องมือบอกบทพูด โดยแอป Capcut
ได้เลยครับพี่วิพี่บุตรครับเรามาเรียนเนื้อหาในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันในการถ่ายวิดีโอแล้วก็มีเครื่องมือช่วยบอกบทพูดพี่วิก็จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของการจำบทพูดไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะครับ โดยขั้นตอนแรกก็ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Capcut มาก่อนเลยนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Capcut มาเรียบร้อยแล้วก็กดเปิดได้เลย หลังจากที่เราเปิดมาแล้วนะครับก็จะเห็นแอปพลิเคชัน Capcut นะครับก็จะมีเครื่องมือต่างๆเลยให้กดไปที่กล้องเพื่อถ่ายวิดีโอได้เลยนะครับหรือว่ากดที่เครื่องมือที่ชื่อว่าเครื่องบอกบทพูดตามรูปที่เห็นเนี่ยนะครับเพื่อเปิดเครื่องมือบอกบทพูดได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าจอถ่ายวิดีโอเราก็อาจจะมีการกดพลิกหน้าจอถ้าเราอยากจะใช้กล้องหน้าหรือว่ากล้องหลังนะครับ แล้วก็กดไปที่เครื่องมือที่ชื่อว่าเครื่องบอกบทพูดได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีกล่องข้อความของเครื่องบอกบทพูดขึ้นมานะครับก็ในกล่องข้อความของเครื่องมือบอกบทพูดเนี่ยก็จะมีการตั้งค่าสามส่วนนะครับให้เราได้ใช้กันโดยส่วนแรกนะครับที่เห็นเป็นเครื่องหมายกากบาทก็จะเป็นการเลื่อนนะครับเป็นการเลื่อนกล่องข้อความเนี่ยให้มันเหมาะกับระดับสายตาของเรา แล้วก็เครื่องมือที่สองนะครับจะเป็นเครื่องมือที่เหมือนรูปดินสอก็คือการเขียนข้อความนั่นเองนะครับแต่ถ้าบทพูดของเราเนี่ยมันถูกพิมพ์ไว้แล้วก็อาจจะเอาส่งเข้าไปในไลน์ก็ได้นะครับแล้วก็ Copy แล้วก็มาวางก็ได้เช่นกันนะครับไม่ต้องมานั่งพิมพ์ใหม่นะครับ แล้วก็เครื่องมือที่สามเป็นการตั้งค่านะครับการตั้งค่าเนี้ยก็จะเป็นการตั้งค่าในเรื่องของความเร็วเวลาตัวหนังสือเนี่ยมันค่อยๆเลื่อนขึ้นนะครับบางทีเนี่ยถ้าเราอ่านไม่ทันเราก็ตั้งค่าให้มันเลื่อนขึ้นช้าๆหรือว่าถ้าเราพูดเร็วเนี่ยก็ตั้งค่าให้มันเลื่อนขึ้นเร็วๆก็ได้นะครับและก็เป็นการตั้งค่าขนาดตัวอักษรเช่นถ้าเรามองไม่ค่อยเห็นตัวอักษรนะครับเราก็สามารถตั้งค่าตัวอักษรให้มันใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับแล้วก็เป็นการตั้งค่าของสีนะครับเพื่อที่จะทำให้เรามองเห็นบทพูดได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับหลังจากที่เราใส่บทพูดเข้าไปในกล่องข้อความเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยกดปุ่มสีเขียวเพื่ออัดวิดีโอแล้วก็อ่านข้อความตามบทพูดของเราได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็มากดโพสต์หรือว่าตัดต่อเพิ่มเติมอีกก็ได้ที่หน้าก่อนโพสต์ตามที่เราเรียนกันไปในคลิปที่ผ่านมานะครับ หลังจากนี้พี่ๆก็จะหมดปัญหาเรื่องของการจำบทพูดไม่ได้การไลฟ์ขายของแล้วจำรายละเอียดสินค้าคุณสมบัติของสินค้าต่างๆที่มันมีเยอะแยะมากมายทีนี้พี่ๆก็จะสามารถพูดได้โอ้โหสบายมากเลยนะครับหรือเราจะทำคลิปพูดให้ความรู้ในเรื่องต่างๆก็สามารถที่จะพูดได้อย่างลื่นไหลแถมสายตาของเราเนี่ยก็สามารถ eye contact แล้วก็มองไปที่กล้องได้โดยที่ไม่ต้องไปเหลือบมองบทพูดที่อื่นเลยนะครับเพราะบทพูดเนี่ยมันอยู่ที่หน้าจอมือถือของเรานั่นเองนะครับ
มันเจ๋งมากเลย เข้าใจง่ายแล้วทำตามแป๊บเดียวก็เข้าใจละ
จริงๆ มาอีกปึกสองปึก แล้วกลายมาเป็นอย่างนี้เนี่ยนะ ขึ้นมาให้ดูให้อ่านนะ เยี่ยมจริงๆ โอ้โห แอปนี้คุณหนุ่ม อยู่แซ่บมากนะคุณหนุ่ม อืมทำได้ไงอ่ะ
อืมใช่เยอะกว่านี้เราก็ทำได้
เนอะ สบาย ขออีกปึกไหม
เอาไหม
อ่า ได้เลย
อ่า